สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สวนรถไฟนะครับ หรือสวนวชิรเบญจทัศนั่นเอง คลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายและคนที่ชอบสวนสาธารณะและต้นไม้นะครับ วันนี้นะครับหลังเลิกงานผมก็พาทุกคนนะครับมาชมบรรยากาศภายในสวนรถไฟนะครับ ในปี 2565 นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบอยู่กับต้นไม้สวนสาธารณะแบบผมนะครับสวนรถไฟก็เป็นอีกหนึ่งแห่งแลนด์มาร์คเลยนะครับ ที่ จะมาเช็คอินที่นี่ได้นะครับ บรรยากาศภายในสวนยามเย็นนะครับ ผมคิดว่ามันสวยงามมากๆ ทั้งแสงดวงอาทิตย์ ลมโชยเบาๆนะครับ มีนกบินผ่านหน้านะครับ อะไรแบบนี้นะ มัน เป็นธรรมชาติที่ค่อนข้างทำให้เรารู้สึกดีและสบายใจนะครับ ภายในสวนรถไฟนะครับ ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะ ก็มาดูได้แล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ได้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ช่วงเย็นๆแบบนี้หลังจากที่เราเหนื่อยล้ากันมาทั้งวันแล้วนะ ไม่มีที่ไหนจะมีความสุขเท่ากับสวนสาธารณะเห็นธรรมชาติร่มรื่นแบบนี้ เห็นต้นไม้ใหญ่ๆ เห็นนก เห็นกระรอก ทำให้เราสบายใจมากเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เชื่อผมนะ ก็ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลย
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
อีกไม่กี่วันแล้วนะ
as they were a year ago.
ครับเราก็จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็น ทางการทางสวน
But all will be okay.
รถไฟนะครับ ก็มีต้นไม้
I move on each and every day.
ที่เป็น ต้นไม้ฤดูหนาวนะครับสำหรับ ใครที่
The past is where it stays,
ชอบฤดูหนาวกับต้นไม้ฤดูหนาวเนี่ย
way back a year ago.
ก็สามารถมาที่สวนรถไฟได้นะ ไม่ผิดหวังเหมือนกันครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
ในสวนรถไฟนะ ครับ ก็ยังมีลานบัวให้เราได้ดูกันด้วยนะครับ
Strive just to say And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
สำหรับ พื้นที่ว่างข้างหน้าเรานะครับ ที่ เราเห็นอยู่นะ
as they were a year ago.
ครับก็ กำลังจัด เตรียมเพื่อที่จะเป็นพื้นที่
But all will be okay.
สำหรับปลูกไม้เมืองหนาวนั่นเอง
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
คลิปนี้นะครับผมก็มาถ่ายช่วงเกือบค่ำแล้วนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะไปถ่ายได้หมดทั้งสวนรถไฟนะครับ ผมก็เลือกถ่ายที่ส่วนสำคัญสำคัญแล้วก็คิดว่าเป็นส่วนที่ผู้คนมาใช้บริการกันเยอะนะครับ สำหรับส่วนที่เหลือนะครับ ไว้ว่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่ อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
สวนรถไฟนะครับก็เหมาะกับคนที่ชอบพาครอบครัวแคมปิ้งกันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยสวนรถไฟนะครับก็มีพื้นที่กว้างมากๆนะครับ แล้วก็มีร่มเงาของต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแนวแคมปิ้งนะครับ ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ภายในสวนรถไฟนะครับ พื้นที่ทุกสัดส่วนของสวนนะครับ ก็สามารถที่จะ เอามาเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมส่วนตัวกับครอบครัวก็ได้ เช่น การออกกำลังกายแล้วก็เล่นกิจกรรมกีฬากันนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ในสวนรถไฟที่ใครๆมานะครับ ก็ไม่ควรจะพลาดเลย นั่นคือการปั่นจักรยาน การปั่นจักรยานออกกำลังกายตามเลนจักรยานที่ทางสวนรถไฟจัดเตรียมไว้ให้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนมาแล้วไม่ควรพลาดเช่นกันครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปก็ไม่ควรพลาดที่สวนรถไฟเช่นกัน เพราะว่ามีแสงจากดวงอาทิตย์ตกสวยงามมากๆเลย เรียกได้คำเดียวครับว่ามาที่เดียวได้ทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจะทิ้งท้ายไปกับบรรยากาศในสวนรถไฟนะครับสำหรับคลิปหน้าใน EP ถัดไป ผมจะไปที่ไหนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ